สวัสดีครับเพื่อนๆวิดีโอนี้นะครับผมแนะนำวิธีการขึ้นโครงร่างภาพส่วนหนึ่งเนื้อหาตรงนี้ให้ลูกศิษย์ได้ดูทบทวนที่เรียนคอร์สออนไลน์ด้วยกันก็เอามาดูทวนอีกรอบนะครับ พร้อมกันนั้นยังถือโอกาสแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่ฝึกเองที่บ้านนะได้ดูเป็นแนวทางนะครับขั้นตอนนี้นี่ผมจะใช้วิธีการร่างในลักษณะเป็นใช้เส้นฐานก็คือเป็นขีดเส้นเป็นแนวนอนแต่บางครั้งเราจะใช้ดินสอวางทาบแทนนะครับสังเกตวิดีโอตามไปด้วยนะครับแล้วทีนี้เราจะพบว่าหน้าเนี่ยเอียงเท่าไหร่กี่องศาอย่างตรงนี้ทำคอเมื่อเราทาบดินสอเข้าไปเราจะรู้ว่าคอเอียงอยู่ประมาณเท่าไหร่ แต่เส้นที่เราขึ้นโครงคร่าวๆมาตอนนี้เป็นเส้นที่พร้อมจะลบเสมอเพราะงั้นดินสอร่างแค่พอมองเห็นก่อนนะครับ ทีนี้ก็จะคลุมโดยรวมๆเป็นโครงคร่าวๆใหญ่ๆหลังจากนั้นเราก็วัดดูครับเน้นส่วนสำคัญสำคัญในหน้าสามส่วนตรงนี้ให้ได้นะครับสามโซนตรงนี้หน้าผากช่วงบริเวณตาเบ้าตาเนี่ยนะครับหรือจมูกนะแล้วก็ช่วงบริเวณปากเป็นสามส่วนใหญ่ๆตรงนี้หลังจากที่คุณจำโครงอะไรได้แล้วนี่วิธีร่างนี่มันใช้ยังไงก็ได้นะเอาวิธีไหนก็ได้ ขั้นตอนนี้ผมจะเริ่มสะกิดขอบบริเวณสันหน้าผากนะครับที่ไปหาขมับแล้วก็เริ่มสะกิดโหนกแก้ม ภาพนี้เป็นรูปที่เห็น ส่วน กระดูกโหนกแก้มแล้วก็กระดูกส่วนสันหน้าผากเนี่ยครับขอบที่จะไปหาขมับเนี่ยขอบข้างเบ้าตานี่ชัดเจนมาก นะครับเราก็จะสะกิดขึ้นมาแต่อย่างที่บอกนะครับตำแหน่งต่างๆตอนนี้ ถ้าเราไม่แม่น เรื่องแกนแบ่งหน้าเนี่ยอย่าเพิ่งสะกิดจนเข้มดำมากพร้อมให้ลบได้เสมอโดยเฉพาะดินสอ อี อี นะครับที่กำลังวาดอยู่ตัวนี้ เป็นดินสอที่ลบค่อนข้างลำบากจะลบเส้นออกค่อนข้างยากครับมันจะไม่หาย ในส่วนตรงนี้นี่ผมได้ให้ลูกศิษย์ดูทวนในส่วนของ จังหวะที่มันมีความสัมพันธ์กันของหน้าผากของช่วงเนินหน้าผากนะครับเป็นปุ่มเนินหน้าผากว่ามันทำมุมเท่าไหร่เอียงกี่องศานะครับได้แนะนำไปแล้วในคอร์สนะครับและนี่ก็ถือโอกาสได้ดูทวนส่วนเพื่อนๆก็ดูเป็นแนวว่าอ๋อมองอย่างนี้นี่เอาอะไรมาทาบเป็นเส้นแกนแล้วจังหวะจมูกนี่ดูให้ดีนะครับความเอียงมุมเขาเยื้องมาเนี่ยมันเท่าไหร่อีกี่องศานะครับเราก็หาอะไรน่ะทาบเอาดินสอเอาไม้บรรทัดอะไรก็ได้ที่มันเป็นเส้นตรงๆไปวางทาบทีนี้เราจะเริ่มเติมรายละเอียดตรงส่วนปากเนี่ย ตรงปากเราก็แบ่งสองส่วนใหญ่ๆนะครับ แล้วทีนี้ในส่วนข้างบนเราจะแบ่งเพิ่มอีกสามส่วน เราจะได้ตำแหน่งที่เราจะแบ่งริมฝีปากบนและล่างนะครับอันนี้ก็ค่อยๆเติม อย่างที่บอกนะครับทั้งหมดทั้งมวลเส้นพวกนี้พร้อมลบได้เสมอพร้อมจะแก้ไขตำแหน่งได้แต่เราเอามาก่อนคร่าวๆใหญ่ๆสังเกตว่ามันจะเป็นเส้นตัดไปตัดมาก่อนแบบด้านซ้ายจะโค้งเว้าต่างๆยังไงก็ตามเราจะตัดฉึบตัดฉึบก่อน ตัดไปตามมุมตามเหลี่ยมองศาเฉยๆก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาเกาเอาในท้ายๆนะวิดีโอนี้มีความยาวถึงสิบสี่นาทีเพราะงั้นนี่แค่เริ่มต้นครับเราก็จะทาบเพื่อเอาตำแหน่งก่อนเฉยๆอันไหนอยู่ไหนสังเกตตรงนี้ฮะสังเกตจังหวะตรงนี้ผมจะเริ่มทำตาผมจะวัดจากปีกจมูกขึ้นไป วัดจากต้นแบบก่อนครับผมจะพบว่าปีกจมูกข้างขวาของจอเราก็คือข้างซ้ายของแบบมันจะเท่าหัวตาพอดีส่วนข้างขวาของนางแบบจะเท่ากลางๆตานะหรือถ้าเป็น ตามวิดีโอก็คือข้างปีกจมูกข้างซ้ายมันจะเท่ากลางตาเนี่ยเราขีดเส้นดิ่งเราก็จะพบตำแหน่ง นะครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆเติมรายละเอียด ส่วนเขาจะ เว้าโค้งนูนยังไงเพื่อนๆลืมรายละเอียดตรงนี้ไปก่อนตัดชึบตัดชึบอย่างเดียวตัดเป็นมุมเป็นเหลี่ยมไปก่อนเอาง่ายๆไปก่อน เพราะว่าตำแหน่งอาจจะมีการปรับแก้ได้เพราะงั้นอย่าเพิ่งเกาให้มันโค้งนะครับ เดี๋ยวมันจะกินเวลานานทีนี้จังหวะตรงนี้ผมจะเริ่มเติมขอบที่เป็นบอกตำแหน่งเพื่อจะเติมเบ้าตาครับเพื่อนๆเนี่ยอันตรงนี้ผมเริ่มเขียนเพื่อให้ดูว่าเบ้าตามจะอยู่ประมาณไหนก็จะมีขอบวงนอกวงในนะครับอันนี้ก็เริ่มสะกิดขึ้นมานิดๆหน่อยๆเอาแผ่วๆเบาๆก่อนนะครับให้เผื่อว่าเราต้องลบเขานะ ไม่มั่นใจลองเติมในแบบก่อนในแบบนี้เขาจะเห็นเป็นรอยชัดเจนรอยเห็นรอยผ่านกล้ามเนื้อที่คุมรอบดวงตานะครับ คุมรอบเบ้าตาเราจะเห็นอยู่นะครับมันเป็นรอยกล้ามเนื้อให้เห็น คราวนี้ก็เริ่มเติมส่วนอื่น ในในแบบก่อนเพื่อเอาชัวร์ว่าเมื่อเราเติมในภาพที่เราสเก็ตแล้วเขาจะอยู่ตรงไหนนะครับจากนั้นเราก็เติมเป็นคร่าวๆส่วนถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เรียนกายวิภาคให้ขีดเป็นเส้นเพื่อบอกตำแหน่งว่า เส้นตาเนี่ยแบ่งครึ่งศีรษะใช่ไหมครับเขาจะอยู่ตรงกลางพอดีพอเรามีเส้นแกนปุ๊บเราก็ขีดเพิ่มอีกสองเส้นเราก็ล่างดวงตาเข้าไปก็ได้เช่นกันแต่สิ่งที่ผมเติมเข้าไปนี้ผมจะเติมเพื่อผมจะเช็คโหนกแก้มว่าโหนกแก้มผมสัดส่วนมันได้หรือไม่นะครับ เมื่อเมื่อว่าโอเคดีแล้วเนี่ยผมจะเริ่มเติมวงวงเข้าไปแทนลูกตานะครับ แล้วคราวนี้ผมถึงจะเริ่มร่าง ลักษณะรูปร่างตาเข้าไปดูให้ดีนะครับนางแบบ ภาพนี้ช่วงหางตาทั้งสองข้างจะดิ่งลงมาจะเอียงลงมาหางตาจะตกพูดง่ายๆนะครับช่วงหางตาจะตกด้วยความที่ว่าเขาอาจจะมองเยื้องมาทาง ทางของเราด้วยนะมุมเอียงข้างมาแล้วเขาก็หันมาเปลือกตาถึงทำให้เห็นเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ คราวนี้ เราก็สะกิดขึ้นมาในรายละเอียดต่างๆเริ่มเห็นขอบ ขอบริมขอบตาเนาะข้างบนข้างล่างก็ค่อยๆเติมอย่าเพิ่งเกลามากนะครับให้ปล่อยเป็นเหลี่ยมๆไปก่อนนะอาจจะดูเป็นเหมือนหุ่นยนต์ไปก่อนก็ไม่เป็นไร จนกว่าจะมั่นใจแล้วว่ามันตรงแล้วนะตำแหน่งนะครับทีนี้ก็เริ่มเติมไปในระหว่างที่เติมไปนี้เราก็จะเริ่มมีกำลังใจไปเรื่อยๆเพราะว่ามันเริ่มจะมีเขาว่ามีความคล้ายแล้วนะกับภาพที่เราวาด ถ้ารูปที่ปริ้นมานี่ไม่ใหญ่เกินไปพยายามวาดไซส์เท่ากันไปกันเลยก็ได้นะครับมันจะเช็คง่ายมันจะตรวจสอบง่ายเห็นความผิดพลาดได้ง่ายมากนะครับ คราวนี้ผมก็เริ่มสะกิดส่วนที่เป็น คิ้วเข้าไปนะครับเพื่อเช็คแล้วก็ลองสะกิดเงานิดๆหน่อยๆดูซิพอจะมีความคล้ายให้เราไหมนะ พอบางสิ่งบางอย่างพอเราอาจแค่เติมเงาเข้าไปหน่อยหนึ่งถ้ามันเพี้ยนเราก็เห็นเลยนะครับอย่างตรงสันจมูกเนี่ยจังหวะการเอียงอะไรต่างๆมันก็ยังไม่ได้เดี๋ยวเราจะปรับไปเรื่อยๆนะครับในส่วนเริ่มลึกๆเข้าไปในส่วนของวิดีโอ จะเริ่มแก้ครับตอนนี้เรายังไม่เห็นหรอกครับเราใส่ไปก่อนใส่ให้มีรายละเอียดครบ เราเห็นใบหน้าคนอยู่ทุกวัน เราส่องกระจกเราก็เห็นตัวเอง เมื่อใดที่มันเกิดความผิดพลาดเนี่ยเราจะทราบได้ทันทีโดยสัญชาตญาณสายตามองเห็นรู้เลยว่าอ๋อนี่มันหน้ามาดูแปลกทำไมโหนกแก้มมันใหญ่ไปกรามมันใหญ่ไปนะนี่อะไรประมาณนี้เราจะเห็นเองเพราะเราเห็นมนุษย์ด้วยกันอยู่ทุกวันนะฮะเพราะงั้น นี่คือข้อได้เปรียบนะครับทีนี้จังหวะตรงเส้นด้านข้างเนี่ยด้านซ้ายของจอเนี่ยนะครับผมจะขยับวิดีโอเข้าไปเพื่อให้เพื่อนๆเห็นชัดเจนว่าเนี่ยตรงเนี้ยผมขีดเส้นยิงเดี๋ยวเพื่อนๆดูครับมันจะมีส่วนที่เป็นโหนกแก้มเนี่ยเลยเส้นออกมานี่คือวิธีเช็คแค่คุณมีเส้นเฉยๆนี่การวาดรูปของเพื่อนๆนี่ก็ง่ายมากแล้วครับผมก็มาขีดกับต้นแบบเสร็จแล้วผมก็มาขีดกับภาพที่ผมสเก็ตหลังจากนั้น ช่วงข้างบนเปลือกตาบนมันตรงเส้นเปลือกไอ้ขอบโหนกแก้มมันเลยเราก็มาปรับครับ อ่าทีนี้เมื่อมีกำลังใจที่ดีแล้วทุกอย่างมันได้ที่ได้ทางมาแล้วเราลองไปเติมส่วนอื่นเพิ่มครับตรงนี้ผมจะเริ่มทำผมฮะดูให้ดีนะครับจังหวะ ส่วนที่เป็นเนินหน้าผากเนี่ยกับไหล่ผมมันอยู่คนละตำแหน่งกันนะครับอย่างงเส้น แล้วก็สะกิดดูสะกิดออกมาครับค่อยๆดูว่า ผมจะอยู่ตรงไหนสังเกตนะครับผมจะอยู่ตรงบริเวณข้างๆศีรษะนะตรงขมับนะครับก็เช็คดูว่า จากไหนไปไหนอันนี้ผมตรวจสอบหูครับหูที่ผมสเก็ตขึ้นมามันเลยไปมันสูงมันก็ต่ำลงมาก็เช็คดูไม่มั่นใจหาอะไรตรงๆอันนี้ผมใช้สีไม้นะครับ ข้างล่างมันอยู่ต่ำหน่อยอ่ะเราได้ตำแหน่งเรารู้แล้วแล้วก็จะมาแก้นะครับ สังเกตว่ายังเป็นเหลี่ยมอยู่เหมือนเดิมนะเดี๋ยวค่อยเกานะค่อยๆใจเย็นๆเพราะงั้นมือใหม่มักจะวาดไปแล้วเกาให้มนโค้งไปแบบนั้น พอมางานมันผิดตำแหน่งอ่ะคุณจะต้องเสียเวลามานั่งทำแบบนั้นใหม่ถึงสองครั้งอย่าพึ่งครับทีนี้ จังหวะตรงนี้ให้มั่นใจว่า ช่วงบริเวณโหนกแก้มตรงนี้ส่วนยื่นโหนกแก้มมาหาด้านหูเนี่ยนะครับเขาจะโค้งๆหน่อยหนึ่งแบบที่ผมวาดให้ดู เวลามาเติมผมใส่เข้าไปตรงนี้มันจะมีความโค้งเว้าไปตามรูปกระดูกนะครับกระดูกส่วนยื่นมาหาโหนกแก้มเนี่ยนะครับ นี้ก็เริ่มทำผมครับคร่าวๆสกิดดูตำแหน่งให้ดีเช็คแนวตั้งแนวนอนแนวนอนนี่จะเช็คว่า ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนแนวตั้งก็จะเช็คอีกเหมือนกันว่าตำแหน่งมันถูกกันหรือไม่มันเป็นการตรวจสอบ ทั้งนอนทั้งตั้งนะ ยากมากที่มันจะไม่มีความคล้ายเลยนะครับเพราะงั้นวิธีนี้เป็นการที่วาดรูปแบบร่างสดขึ้นมาที่ เชื่อได้เลยว่าเราสามารถเอาไปดูเป็นแนวแล้วค่อยๆแกะตามรูปใครคุณก็จะสามารถวาดได้นะขึ้นโครงร่างได้ให้มีความคล้ายได้ง่ายนะครับแค่มีเส้นและดูให้มันเป็นว่าทำยังไงนะครับคราวนี้ ในขณะเราล่างไปเนี่ยเราอาจจะเติมเพนระนาบเข้าไปได้นะ พอมันเห็นเป็นเงาใช่ไหมครับมันจะทำมุมทำเหลี่ยมอย่างนี้หรือเปล่าเราลองเติมเข้าไปมันจะเสริมการทำให้ภาพล่างนี่ดูมีความคล้ายมากขึ้น ในขณะเดียวกันเราลองเติมเหลี่ยมเหลี่ยมแก้มเนี่ยตรงช่วงกระพุ้งแก้มเขาทำมุมทำเหลี่ยมยังไงก็ ค่อยๆเติมหลังจากนั้นเริ่มเช็คครับคอ คอเนี่ยผมจะวัด วัดจากต้นแบบก่อนผมวัดตรงคอแล้วผมก็ไปทาบส่วนที่อยู่ส่วนอื่นของหน้านะ ผมก็จะได้ตำแหน่งประมาณคางไปถึงปีกจมูก มันเท่ากับช่วงความสูงของคอพอดีแล้วก็เอาส่วนเนี้ยมาเป็นไกด์ในการตรวจสอบ เอาไปวัดอัตราส่วนมาเทียบกันอย่างเงี้ยครับเช็คกันไปเช็คกันมาอ้างอิงกันไปกันมาก็ทำได้แล้ว คราวนี้ก็เริ่มเติมรายละเอียดครับก่อนที่เราจะคัดเส้นเนี่ยแนะนำว่าให้เราดินสอให้แหลมนะครับดินสอที่ใช้ตอนนี้เป็น อี อี นะเพื่อนๆนะ ในขณะที่คัดไปแล้วก็คอยลบดินสอออกไปด้วยนะดินสอที่เป็นโครงล่างนะครับเพราะงั้นทำเองก็แผ่วๆเบาๆไว้นะครับ เดี๋ยวจะเส้นมันจะช้ำนะ ถ้าฝึก แล้วไม่ได้เอาไปเติมน้ำหนักต่อไม่ได้ไปแรงเงาต่อก็ไม่เป็นไรนะ ก็ เราให้แหลมครับแล้วก็ค่อยๆเช็คดูดีๆว่า ช่วงสันจมูกเนี่ยมันเอียงมันได้องศามันไหม นะครับ ถ้าไม่ได้เราก็จะสามารถลบออกแล้วมันสะอาดนะครับงานก็ค่อยๆเกาแต่ง ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมค่อย มาแรงเงาภาพนี้ให้ชมนะครับ อันนี้เดี๋ยวหาเวลาว่างอีกทีหลังจากที่ เสร็จจากสอนออนไลน์นะครับก็เดี๋ยวค่อยปีกเวลามาทำให้อันนี้ก็จะค่อนข้างรีบนิดนึงครับในบางส่วนอาจจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่บ้าง ในตอนที่ผมแรงเงาเดี๋ยวผมก็ค่อยมาปรับแก้ไขนะครับ นี่ทีนี้ผมจะเริ่มคัดเส้นแล้วครับเนี่ยในวิดีโอจะเริ่มคัดแล้ว เหลาดินสอให้แหลมครับ ค่อยเกลาแต่งว่าตรงไหนองศาที่ตอนแรกอะเราปาดเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมใช่ไหมครับนึกถึงเราได้แผ่นไม้มาแผ่นหนึ่งเราอยากได้เป็นเขียงเราจะซอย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 มันจะเป็นเหลี่ยมๆก่อนแล้วทีนี้เราค่อยมาเกลาแต่ง ให้มันเป็นเขียงที่โค้งมนประมาณนั้นนะครับกระบวนการก็จะลักษณะนี้ เนี่ยจากตั้งแต่เริ่มจนถึงตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อเรามีความเข้าใจส่วนแล้วการขึ้นโครงนี่ คุณจะยังขึ้นกลมๆเป็นลูกกลมๆก็ได้แล้วมีแผ่นวงกลมๆเล็กๆด้านข้างศีรษะแบบนั้นก็ไม่ผิดตัดไปเลยเป็นส่วนเป็นส่วนแบบของผมก็ทำได้นะคือหรือจะวาดไปเลยด้นสดไปเลยเริ่มตั้งแต่หน้าผากวาดหูวาดตาขึ้นมาเลยก็ได้ ขอให้เสร็จแล้วส่วนมันมีความคล้ายกับต้นแบบอย่าให้มันดูแปลกนะครับ เนี่ยก็จะสามารถทำได้นะทีนี้ผมก็เริ่มเติมแสงเติมเงาเข้าไปสักหน่อยนะครับเติมเงาเว้นแสง ให้พอดูว่าเออเราทำถูกไหมตรงไหนมันเพี้ยนมันจะเห็นนะแค่เติมเงาเข้าไปหน่อยๆมันก็จะเพี้ยนให้เห็นแหละถ้าว่ามันไม่ตรงตำแหน่ง แต่ถ้าได้แล้วแล้วก็ค่อยๆเติมส่วนอื่นๆไปสะกิดผมแล้วก็ดูว่ามันมีไฮไลท์ผมไหมแล้วก็เว้นเอาไว้นะครับ หรือถ้าเรามียางลบที่เป็นยางลบดินน้ำมันก็ถมไปทั่วเลยครับแล้วค่อยเอายางลบดินน้ำมันมาสะกิดส่วนแสงออกนะครับ ทีนี้ตรงจังหวะนี้ผมจะเริ่มเติมไหล่ผมไหล่ผมจะคลุมลงมาหาส่วนที่เป็นเนินหน้าผากนะครับอ่าเนินหน้าผากก็ส่วนหนึ่งไหล่ผมก็ ส่วนที่เริ่มเป็นผมนะก็อีกส่วนหนึ่งดูตำแหน่งให้ดีเดี๋ยวมันจะเพี้ยนนะครับ นี่ก็คัดเติมส่วนอื่นไปเรื่อยๆ จนเห็นว่า มีความคล้ายคลึงแล้วเนี่ยก็เพียงพอแล้วสำหรับที่จะเริ่มเอาไปแรงเงาในขั้นตอนต่อๆไปนะครับ step การทำงานโดยรวมๆก็จะประมาณนี้เพื่อนๆอันนี้ให้ลูกศิษย์ได้เขาได้ดูทวนจากที่เขาเรียนออนไลน์กับผมไปแล้วในหนึ่งชั่วโมงมันบางครั้งเวลาในการให้คำแนะนำไปด้วยพาวาดทีละขั้นตอนเนี่ยนะครับการสอนออนไลน์ของผมจะเป็นการสอนสดๆพาทำทีละขั้นตอนนะครับเพื่อนๆแบบ ร่างอย่างนี้ครับแนะนำไปแนะนำค่อยๆไปทีละอันทีละอันทีละอันบางครั้งเวลาในหนึ่งชั่วโมงมันแทบจะ ไม่ไปไหนเลยมันจะไม่เพียงพอหลายๆท่านก็จะจองคอร์สไว้ล่วงหน้าสามคอร์สสี่คอร์สนะครับเพราะงั้น ก็เลยถือโอกาสทำวิดีโออย่างเงี้ยแยกมาให้เขาได้ดูทวนนะครับอาจจะเป็นรูปต้นฉบับเนี่ยเป็นรูปอื่นๆตอนสอนไม่ใช่รูปนี้พอทำคลิปก็จะใช้ภาพอื่นเพื่อให้เกิดความท้าทายเกิดแรงกระตุ้นว่าอ่าภาพนี้ฉันยังไม่ได้เคยวาดอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะได้ดูทวนครับส่วนท่านใดที่สนใจจะสมัครจองคอร์สเรียนก็ทักได้ที่ข้อความนะครับผมก็จะพาร่างแบบนี้แหละ ทำทีละขั้นตอนเลยสอนกันสดๆเลยครับไม่ใช่เปิดวิดีโอให้ดูนะฮะ สอนกันแบบใช้วิดีโอคอลผ่าน Facebook ส่วนตัวครับแล้วก็ พาทำทีละ step หนึ่ง สอง สามนะครับก็ค่อยเปลี่ยนค่อยไปนะครับ โดยรวมๆก็จะประมาณนี้เพื่อนๆลองเอาไปดูเป็นแนวทางนะครับแชร์เก็บไว้ดูได้นะครับขอบคุณที่ติดตามผลงานแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์และก็แชร์นะครับขอบคุณมากๆนะครับ